เป็นสวัสดีคุณตุ๊กตานะคะคุณแม่เพนรัตน์สวัสดีน้องส้มค่ะสวัสดีคุณแม่เพนรัตน์นะคะ คุณยุ้ยสวัสดีน้องอ้อฟ้าหลังฝนนะคะ อ๋อน้องอลันมีสองเฟซ พี่รัตน์สวัสดีคุณเจี๊ยบกนกวันนะคะแม่พัชรินสวัสดีคุณเจี๊ยบกนกวันค่ะ เริ่มร้อนแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะผ่านไปผ่านมาก็ เอ่อ แวะมาทักทายกันได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนค่ะพี่รัตน์สวัสดีคุณสุพัชชาค่ะแม่ละเอียดใครต่อลูกส้มนะคะเอาพี่นุ้ยค่ะพี่นุ้ย พี่นุ้ยไปเปิดบ้านได้เลยนะคะพี่นุ้ยขึ้นเวทีได้เลยนะคะพี่นุ้ยขึ้นเลิกด้วยค่ะ แม่ละเอียดสวัสดีน้องปูจ้ะอ๋อไม่ใช่แม่ละเอียดหัวเราะใส่น้องปูนะจ๊ะกลัวที่ตอบกลับที่พี่ยาโดนดึงนะคะ นะคะเจอเจอก็ทักทายกันได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ยายอำยายเปิดตาไว้เด้อทำกับข้าวให้หลานๆก่อนโอเคจ้ายายอำขอบคุณนะคะ พี่กบสวัสดียายนีค่ะ ครับมาส่งกำลังใจให้ครับคุณสุขสมหวังดังปรารถนาทุกคนนะครับขอให้คุณอารันนะคะสุขสมหวังดังปรารถนาเช่นกันนะคะน้องปูก็สวัสดีพี่นุ้ย เพื่อนในเฟซนี่แหละนะคะเป็น creator เหมือนกันนะคะเขาขับรถส่งของไปลาดลาดลาดกระบังเนาะเขาถ่ายรูปมาโหแถวๆลาดกระบังคือมืดคือ มีคุณแม่เพนรัตน์ด้วยนะคะทุกคนทักทายคุณแม่เพนรัตน์ได้นะคะ คุณใจใจสวัสดีพี่ละเอียดนะคะ พี่วันสวัสดีน้องใจใจค่ะ คุณใจใจสวัสดียายอำนะคะพี่กบสวัสดีพี่อำวันเอ่อพี่วันวันจันทร์นะคะ อ๋อชุดออกกำลังกายอะเหรอใช่ไหมน้องหวานสวัสดีแม่ละเอียดจ้าแม่ละเอียดสวัสดีคุณเทิกด้วยนะคะน้องปูก็สวัสดียายเอียดจ้าใช่ใช่ยายนีน้องอ้อต้องไปหาผู้แน่เลยถึงมาบ้านพี่ส้มช้าใช่ไหมเนี่ยไม่กล้าไปเด็กป้ามู่เขานะคะพี่น้องอ้อบอก <laughs> มองอีกเครื่องหนึ่งอยู่ พี่นุ้ยสวัสดีพี่หมูค่ะพี่กบสวัสดีน้องเดือนนะคะพี่กบสวัสดีน้องเจมไปแล้วนะคะ แม่ละเอียดสวัสดีจ้าน้องปูนะคะโก โกพี่โกกดไลค์พี่ทุกวันเลยโกไม่เข้ามาทักทายพี่เลยนะ เข้ามาทัก ก็เลย ได้กินแค่นี้ อ่ายังไงป่านนี้พี่นุ้ยไปขึ้นเวทีแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านพี่นุ้ยขอบคุณมือกันได้เลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเพื่อนๆที่กดไลค์อยู่นอกบ้านนะคะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในบ้านได้เลยค่ะพี่หมูสวัสดีคุณใจใจค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนว่าบอกไม่กล้าไปเด็กป้าโม่เขานะคะ เนี่ยตอนนี้ป้าโม่นะไปแล้วเนี่ย ไปอยู่บ้านน้องอลันแล้วเนี่ยนะคะ ค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีคุณพันนีค่ะคุณแม่พัชรินสวัสดีคุณบรรจันทร์นะคะ อ่ะพี่พี่นุ้ยคะพี่นุ้ยยังอยู่ไหมคะพี่นุ้ยไปเปิดบ้านได้เลยค่ะยังไม่อาบน้ำนะคะแม่วันกอดไหวแล้วคะ แม่วันอ่ะแก๊งสาวโสดนะคะยายแตนสวัสดีน้องนุ้ยนะคะคุณอรันบอกว่าพอดีคุณแม่อำค่ะ คุณสุภชาสวัสดีคุณธัญรัตน์คุณยุ้ยนะคะ อ่ะแม่พัชรินสวัสดียายอำค่ะยายแตนสวัสดีพี่ตุ๊กตานะคะตั้งนานแล้วเจอผอเลยหยุดอ๋อ คุณใจใจสวัสดีค่ะพี่วันนะคะอ่าพี่วันแวะมาเยี่ยมค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะนะคะ พี่รัตสวัสดีคุณพันนีค่ะ มีคุณอรันด้วยนะคะคุณอรันเอาอีกเฟซหนึ่งเข้ามานะคะปูก็สวัสดีเยลินค่ะพี่กบสวัสดีน้องนุ้ยนะคะตอนนี้ยังได้ยินเสียงพัดลมอยู่ไหมคะ ชลินด้วยนะคะ อ๋อไม่เห็นเมนพี่อรัน กบสวัสดีคุณเธอค่ะแม่พัชรินสวัสดีคุณเธอค่ะน้องปูถ้าโอเคจะได้เอามาทำคอนเทนต์บ่อยๆโอเคน้องปูมันมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูโป๊ อ่าใช่คนเดียวกับคุณอรันหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะยายแตนสวัสดีพี่รัตค่ะคุณยุ้ยสวัสดี อ่าคุณใจใจสวัสดีน้องนุ้ยค่ะ พี่กบสวัสดีเพื่อนหมูหมูนะคะ อ่าพี่หมูเขย่าแล้วไม่สำเร็จนะคะอ่าต้องไปเขย่า น้องปูสวัสดีคุณสุพัชชานะคะพี่กบสวัสดีพี่นุชค่ะ กินกินภายในบ้านได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะแม่ละเอียดสวัสดียายแตนค่ะ ยายแตนสวัสดีพี่วันนะคะ พี่พี่ยาพี่ยา ใช่ไหมพี่ยาใช่ไหมคะพี่ยากดไลค์อยู่นอกบ้านใช่ไหมคะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในบ้านได้นะคะพี่ยา เอาสื่อไม่ได้ ครึ้มนะคะพ่อใหญ่วิจิตรนะคะพ่อใหญ่วิจิตรสวัสดีน้องส้มและทุกคนรอบห้องนะคะสวัสดีพ่อใหญ่วิจิตรด้วยค่ะ สวัสดีน้องส้มและทักทายรอบห้องค่ะพี่ตุ๊กตาโชติดาสวัสดีคุณยุ้ยธัญรัตน์นะคะ แม่พัชรินสวัสดีค่ะคุณสุพัชชานะคะพี่กบสวัสดีคุณสุพัชชาค่ะปูไล่ขึ้นอ่ะพี่ส้มก็ไล่ขึ้นเหมือนกันเป็นถ้าเจอใครอยู่ข้างล่างก็คือสวัสดีคนนั้นก่อนแล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปทีหลังนะคะคุณอารันเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสุข ก็เลย ได้กินแค่นี้ อ่ายังไงป่านนี้พี่นุ้ยไปขึ้นเวทีแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านพี่นุ้ยขอบคุณสวัสดีคุณสุพันนีค่ะ น้องปุ๊เหมือนกันจ้าใช่ไหมใช่ไหม อ่าพี่นุชสวัสดีคุณตุ๊กตานะคะคุณสุพัชชาสวัสดีคุณกบนะคะน้อง มีคุณแม่เพนรัตน์ด้วยนะคะทุกคนทักทายคุณแม่เพนรัตน์ได้นะคะ ก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะคุณเจี๊ยบกนกวรรณสวัสดีพี่รัตน์กัญญารัตน์นะคะ สวยนะคะ อ่าคุณนุ้ยเออคุณยุ้ยคุณยุ้ยคุณยุ้ยธัญรัตน์มานะคะทุกคนสวัสดีและยินดีต้อนรับคุณยุ้ยนะคะยินดีต้อนรับคุณยุ้ยเข้า คุณพันนีคะคุณพันนียังอยู่ไหมคะคุณพันนีได้เปิดโหมดมืออาชีพไหมคะ พี่นะพุงเต็มมากเลยอะเธอเนี่ยหุ่นดีมากเลยพี่หมู <laughs> ไม่ใช่ พี่พี่เข้าไปตรงที่แนะนำโปรไฟล์แล้วที่มันติด มีคุณแม่เพนรัตน์ด้วยนะคะทุกคนทักทายคุณแม่เพนรัตน์ได้นะคะ ค่ะยินดีต้อนรับแม่วันสู่สมุทรสาครค่ะ วันนี้มีมันต้มนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเมื่อเย็นนะคะยังไม่ได้กินข้าวก็เลยเอามีมันต้มมาด้วยอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ตกนะคะมีความอบอ้าวด้วย ได้กลิ่นไอฝนนิดนึงแล้วก็มีความอบอ้าวด้วยนะคะพี่หมูหมูกำลังเข้ารับชมค่ะ พี่กบสวัสดีน้องอ้อนะคะ เมื่อกี้คุณอรันแวะเข้ามาส่งกำลังใจแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็บอกว่ากำลังออกไปเพราะว่าแม่เขาไลฟ์ตรงกันนะคะเลยเนาะ แต่ก่อนเจอกันบ่อยอยู่น้องเจมอะ น้องเจมคนสวยของพี่ส้มนะคะ น้องเจมได้เปิดโหมดมืออาชีพไหมคะ เอาสื่อไม่ได้ แม่ละเอียดสวัสดีน้องส้มสวัสดีแม่ละเอียดด้วยค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทักทายจับไม้จับมือกันได้เลยค่ะขอโทษค่ะพี่รัตสวัสดีคุณแม่เพนรัตน์ด้วยนะคะคุณอารันบอกว่าสวัสดีทุกคนนะครับในห้องของคุณส้มคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะดูอะไรเลยปกติเพราะว่ามันเป็นชุดออกกำลังกายมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ บางคนที่เขาทำอ๋อ โอเคโอเคบ้านพี่ก็ออกจะมืดๆนะแค่มืดๆแล้วก็มีความเย็นๆนิดนึงแบบว่าเย็นแบบไอฝนตกที่อื่น พี่ตุ๊กตาโชติดาสวัสดีคุณสุพัชชานะคะยายอำทำกับข้าวป้อนเด็กก่อนจัดไปค่ะตามสะดวกเลยนะคะพี่ตุ๊กตาสวัสดียายสวัสดีพี่ส้มสวัสดีน้องปูจ้าสวัสดีนะจ้ายินดีต้อนรับจ้าอุ้ยเธอหุ่นดีมากเลยนะยะเธอ อู้ออกกำลังกายหุ่นดีมากเลยอะ สวัสดีจ้าน้องเดือนกำลังเข้ารับชมนะคะทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้ส้มนะคะวันนี้ส้มก็เอ่อต้องขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ อ่าพี่นุ้ยสวัสดีน้องปูนะคะยายแตนสวัสดีเพื่อนหมูค่ะแป๊บนึงนะคะ มาแล้วมาแล้วเครื่องร้อนจริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเราเปิดไม่ใช่ไม่ใช่คนละยาค่ะส้มมีเพื่อนอีกคนนึงชื่อพี่ยาเหมือนกันนะคะ คุณสุภาชาสวัสดีค่ะน้องส้มและทุกดวงตาสวัสดีคุณสุภาชาด้วยนะคะอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ตกนะคะมีความอบอ้าวด้วย ได้กลิ่นไอฝนนิดนึงแล้วก็มีความอบอ้าวด้วยนะคะพี่หมูหมูกำลังเข้ารับชมค่ะน้องเพนรัตน์นะคะสวัสดีพี่สาวคนสวยพี่เพนรัตน์นะคะคุณแม่เพนรัตน์แบบว่าแข็งแรงมากเลยนะคะอายุหกสิบสามแล้วนะคะคุณแม่ นะคะพี่ตุ๊กตาสวัสดีน้องแต่ว่าบอกไม่กล้าไปเด็กป้าโม่เขานะคะ เนี่ยตอนนี้ป้าโม่นะไปแล้วเนี่ย ไปอยู่บ้านน้องอลันแล้วเนี่ยนะคะ สมหวังดังปรารถนาทุกคนนะคะขอให้คุณอลันก็สุขสมหวังดังปรารถนาเช่นกันนะคะคุณแม่พัชรินสวัสดีน้องนุชบ้านนกนะคะคุณสุภัชชาสวัสดีเช่นเจอแน่นอนเจอแน่นอนอยู่แล้วนะคะน่าจะไปเจอที่บ้านคุณแม่ของเขาอะขวัญข้าวนะคะ น้องอ้อนสวัสดีพี่ปุ๊จ้า เนื้อหาไม่สร้างสรรค์พี่เขย่าตรงนั้นเลยนะคะแล้วเขาจะแนบไอ้หน้าที่เป็นเนื้อหาไม่สร้างสรรค์น่ะเราก็ถามเขาไปว่าเออเราอะติดปัญหาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว <laughs> คุณใจสวัสดีน้องหวานหวานนะคะแม่วันไพวันสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะ แม่ละเอียดสวัสดีค่ะหวานหวานนะคะตรงที่เรามีปัญหานะคะแล้วเราก็ส่งปัญหาไปถามเขานะคะเดี๋ยวเขาก็จะตอบกลับมาหรือไม่ก็เงียบไปนะคะ <laughs> ส้มก็เขย่าหลายรอบนะคะแต่ว่าเขาก็คือเงียบไปไม่ได้ต้องผู้กำลังเข้ารับชมนะคะพี่หมูสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพี่หมูนะคะพี่หมูเขย่ายังคะ พี่หมูสวัสดีน้องเดือนด้วยพี่หมูเขย่าหรือยังคะพี่สวัสดีพี่วันค่ะพี่กบกำลังเข้ารับชมนะคะน้องหวานสวัสดีเยลินค่ะ